สำหรับปฏิบัติการที่ห้า จะเป็นการหา สภาพต้านทานไฟฟ้า ของเส้นลวดเนาะเส้นลวดตัวนำ โดยการอาศัยวงจรวีทสโตนบริดจ์ ซึ่งทฤษฎีเราก็ต้องมีสองอันคือหนึ่งการหาสภาพต้านทานไฟฟ้ากับทฤษฎีอีกอันหนึ่งคือวีทสโตนบริดจ์เนาะงั้นทฤษฎีแรกกันก่อนการหาสภาพต้านทานไฟฟ้า ค่า R ของเราเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย ปกติเนาะเราจะใช้เป็นตัวต้านทานที่มันมีค่าต่างๆแต่จริงๆแล้วในขดลวดในเส้นลวดอะไรก็ตามเนี่ยที่เราใช้กันมันมีความต้านทานภายในอยู่ ซึ่งเขาพบว่ายิ่งมันยาวเนี่ย มันยาวเนาะมันก็จะต้านมาก โดยค่าของ R เนี่ยจะมีสูตรอยู่เป็น R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A R คือความต้านทานเนาะ rho คือวันนี้ที่เราจะหา ตัวนี้ เป็นไฮไลท์วันนี้ที่เราจะหา L คือความยาวของเส้นลวด ที่ในการทดลองเนาะเดี๋ยวจะมีส่วน A คือ พื้นที่หน้าตัด ปกติแล้วขดลวดเส้นลวดเนาะเส้นลวดที่เราใช้เนี่ย มันจะมีพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลม ก็คือเส้นลวดเนี่ยพื้นที่หน้าตัดมันจะเป็นวงกลมแบบนี้ อันนี้คือ A เราจะมาหา A ตรงนี้ นั้น A สูตรของพื้นที่คือ พาย R กำลังสอง นั้นหน้าที่ของเราเดี๋ยวเราจะต้องหาตัวนี้รัศมีเนาะแต่ว่าการหารัศมีเนี่ยมันหาไม่ได้มันจะหาได้ก็คือเอาไมโครมิเตอร์มาหนีบ จำจำไมโครมิเตอร์ได้ไหมที่มันโค้งๆอ่ะ อ่ะมาหนีบมันไว้แล้วอ่านค่างั้นค่าจริงๆที่เราได้มาเนี่ยมันคือค่า D ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง อาร์ งั้น R เดียวก็คือ D ส่วนสองนั่นเอง งั้นอาจารย์แทนกลับไปตรงนี้มันก็จะเป็น พาย D ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองหรือก็คือพาย D กำลังสองส่วนสี่ อย่าลืมตรงนี้หน่วยต้องเป็นเมตรนะ เวลาเราใช้ไมโครมิเตอร์เนี่ยมันจะออกมาเป็นมิลลิ มิลลิคือสิบกำลังลบสามงั้นลบสามยกกำลังสองมันก็จะออกมาเป็นสิบกำลังลบหกนั่นเองอ่านค่าได้เท่าไหร่เนาะก็ต้องคูณสิบกำลัง ลบสามสำหรับตอนที่ยังไม่ยกกำลังสองพอยกกำลังแล้วเนี่ยมันก็จะได้ค่าน้อยเนาะก็คือเป็นสิบกำลังลบหก อ่ะอันนี้คือการหา A ย้อนกลับมา R เท่ากับ rho L ส่วน A วันนี้เราอยากหา rho เนาะ ซึ่ง ถ้าเรามาดู ถ้า เราพอตกราฟ ถ้าเรามีกราฟเนาะระหว่าง แกนสองแกนคือ แกน x แกน y เราอยากได้โลใช่ไหม ตัวที่เราจะรู้สำหรับในการทดลองนี้คือ เราจะต้องมาหาค่า r เป็นแกน y และ L เป็นแกน x อ่ะ งั้นอันนี้คือแกน y อันนี้คือแกน x พอเราได้กราฟมาเนี่ย เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าเราได้ r กับ L เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า r กับ L เนี่ย มันหามาจาก ตัวนี้ ตัว Wheatstone bridge แต่นี่เป็นทฤษฎีของการหาโลนี่ก่อน ข้ามไปก่อนเนาะ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูว่า r หาได้ยังไง พอเราหา r ได้เป็นจุดต่างๆเนี่ย เราพอตกราฟระหว่าง r กับ L ก็จะได้เป็นเส้นตรงออกมา หา slope จากกราฟ slope มีค่าเท่ากับ จากกราฟนี่นะ ก็คือ y สองลบ y หนึ่งหาร x สองลบ x หนึ่ง ตัวนี้ แล้วจากสมการล่ะ อันนี้คือจากกราฟ จากสมการเนี่ย แกน y คือ r แกน x คือ L งั้น slope ของเราจากสมการ slope ต้องมีค่าเท่ากับ ตัวที่เหลือที่คูณกับ x มีอะไรบ้าง มี rho มีส่วน a a งั้นแสดงว่าถ้าเราหากราฟตัวนี้ได้ เราก็จะสามารถหา rho ตัวนี้ได้เท่ากับ a คูณกับ slope นั่นเอง แล้วเราจะเอากราฟนี้มาจากไหน ย้อนกลับไปเรื่องตรงนี้ ก็คือวงจร Wheatstone bridge ที่อาจารย์พูดค้างไว้เนาะที่บอกว่าต้องดูอันนี้ด้วย Wheatstone bridge เนี่ยเป็นวงจรที่หน้าตาค่อนข้างพิเศษนิดนึงตรงที่ว่า มันมีเส้นตรงนี้ เส้นตรงกลาง อันนี้มีกาลวานอมิเตอร์ก็คือ เราอาจจะใช้เป็นแอมมิเตอร์หรืออ่ะเป็นแอมมิเตอร์เนาะวัดกระแสตรงนี้ หมุนเป็นแอมก็ได้ หรือ อาจจะใช้เป็นกาลวานอมิเตอร์ เดี๋ยวดูกันเนาะว่าเราจะใช้อุปกรณ์ตัวไหน มันใช้ได้ทั้งสองแบบ หน้าที่ของเราคือ ต่อวงจรนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดถึงกันอีกทีนึงอ่ะเรามาดูนี้ก่อน กัลวาโนมิเตอร์เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นวงจรวงจรหนึ่งนั่นแหละถ้าเราตัดอันนี้ออกไปมันก็คือเส้นเส้นหนึ่ง นั้น สังเกตว่ามันจะคล้ายกับวงจรแบบไหน อนุกรมหรือขนานเอาคล้ายก่อนนะไม่เหมือน มันมีการแยกไหลเนาะมันจะคล้ายกับแบบขนานแต่ทีนี้มันต่างกันตรงไหนมันต่างกันตรงเส้นนี้ ถ้ามันไม่มีเส้นนี้ เส้นบนนี้ต่ออนุกรมกันเส้นล่างอนุกรมกันสองอันนี้ต่อขนานกัน แต่พอมีเส้นนี้ปุ๊บแยกได้ไหมว่าไหนอนุกรมอันไหนขนาน พอมาถึงนี่อ้าวแยกมานี่ไปนี่ ไปนั่นอีกแล้วรวมกันอีกนั้นตรงเนี้ยจะบอกไม่ได้ว่าอันไหนอนุกรมกันอันไหนขนานกัน เพราะว่ามันมีการไหลตรงเส้นกลางนี้ด้วย นั้นตรงนี้หน้าที่ของเราทำยังไง เราต้องมาดูว่า เราจะทำให้วงจรเนี้ยสมดุล ได้ยังไงโดยคำว่าสมดุลของวงจรเนี่ยพบว่า ถ้ามันไม่สมดุลเนาะไม่สมดุลก็คือ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เนี่ยไม่เท่ากับ อาร์ สาม ส่วน อาร์ สี่ อันนี้คือไม่สมดุล มันจะมีกระแสไหลผ่านตัว G ตัวนี้ จะผ่านข้างบนหรือผ่านข้างล่างไม่รู้แล้วแต่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง มีการสมดุลก็คือ อาร์ สาม เท่ากับ อาร์ สี่ ตัวนี้จะไม่มีกระแส จะไม่มีกระแสเลยตัดทิ้งไปได้เลยหมายความว่าตอนที่เราวัดเนี่ยมันจะชี้เป็นศูนย์ ชี้ตรงกลางเนาะเป็นศูนย์ ซึ่งค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ เนี่ย มันมาได้ยังไง มันไม่ใช่เราต่อวงจรไปเรื่อยเนาะแล้วหา เพราะว่าที่เราต้องการหาคือเส้นลวด งั้นเปรียบเทียบวงจรนี้นะ วงจรนี้คือวงจรอย่างง่าย รู้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ รู้อัตราส่วนว่ามันเท่ากัน แล้วมันถึงจะตัวเนี้ยกระแสเป็นศูนย์ แปลงหน้าตาตัวนี้มาไว้รูปนี้ อันนี้คือลวดที่เราต้องการหาค่าโล ค่าสภาพต้านทาน ต่อเข้ากับ R ตัวหนึ่งค่าคงที่ แล้วโยงเส้นไปเนาะไป R ตัวที่ปรับค่าได้ ซึ่ง R ที่ตัวที่ปรับค่าได้ตรงนี้เนี่ย ให้เราปรับ เดี๋ยวในไม้เนาะของเราเนี่ยดูว่า R ของเราเป็นสิบหรือเป็นร้อย R ตัวเนี้ยเป็นสิบหรือเป็นร้อยถ้ามันเป็นสิบก็ปรับตัวเนี้ยให้เป็นสิบ ถ้า R ตรงนั้นเป็นร้อยก็ปรับให้เป็นร้อยก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวช่วย แค่นั้นเองเป็นตัวช่วยว่าให้มันกระแสมันไม่มากเกินไปเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมือเราจะพัง งั้นมันต้องมีตัวชดตัวเนี้ยสองอัน อ่ะ ทีนี้ งั้นตรงนี้คือวงจร อันหนึ่งซึ่งมันจะเทียบได้กับวงข้างบนนี้สี่เหลี่ยมข้างบนนี้เนาะ ส่วนฐานของเรา R เล็กกับ E ตรงนี้คือถ่านหนึ่งก้อนไม่ต้องตกใจเนาะทำไม R เล็กไม่มีไม่ต้องสนใจเราใช้ถ่านเลยหนึ่งก้อน เพราะว่าในถ่านมีความต้านทานภายในอยู่แล้ว นั้นต่อแบบนี้เลย ครัวขั้วลบ จะไว้ปลายด้านหนึ่งของไม้ ดูเลยว่าเป็นเท่าไหร่ มันจะมีเลขอยู่เนาะเดี๋ยวเราหนีบเนี่ยแล้วเราก็ดูว่าเป็นเลขเท่าไหร่ อีกขั้วหนึ่งตรงนี้จะขยับได้ หมายความว่าเราจะอัดเอาไปไว้ปลายปลายนี้เลย อย่าอย่าสุดนะเพราะว่ามันจะต้องมีตัวนี้ด้วยมันจะต้องมีความต้านทานด้านนี้ด้วย งั้นตรงนี้ อาจจะเหลือไว้สักยี่สิบเซนแล้วแต่แล้วแต่กลุ่มนะไม่จำเป็นต้องยี่สิบก็ได้อาจจะสักสามสิบ สี่สิบแล้วแต่ อ่ะ เหลือไว้ จากนั้นยังไง หน้าที่ของเราคือ ตัวเนี้ยคือกัลวานอมิเตอร์ที่อยู่ตรงกลางนี่เนาะ เราจะทำให้มันสมดุลถ้าสมดุลเกิดอะไรขึ้นกัลวานอมิเตอร์เนี่ยจะชี้ที่ศูนย์ก็คือชี้ตรงกลาง นั้นเราจะเลื่อนหา ระหว่าง A กับ B นี่เนาะไม่ใช่ตรงนี้นะ ระหว่างช่วงของ A กับ B เนี่ยมันมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้กัลวานอมิเตอร์เป็นศูนย์ นั้นจุดเนี้ยจะเรียกว่าเป็นจุด P เราจะต้องเลื่อนหาเนี่ยให้เท่ากับศูนย์ ให้เป็นจุด P จากนั้นเราลองไปเปรียบเทียบ จุด A อยู่ตรงนี้ จุด P อยู่ตรงนี้ B อยู่ตรงนี้เนาะ Q อยู่ตรงนี้ แสดงว่าอะไร อ่ะ จากรูปเนาะอันนี้จากรูป รูปแรก A ไป Q คือ อาร์ หนึ่ง A ไป Q คือ อาร์ หนึ่ง ดังนั้นจากรูปที่สองอ่ะอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ให้เนาะถ้า A เล็กตรงนี้ความยาวด้านนี้ ส่วนอันนี้ B อ่ะอันนี้ L แล้วก็อันนี้ B อ่ะไม่ใช่ โทษที อันนี้คือเราที่เราเลื่อนเนาะงั้นตรงนี้คือ L เอาใหม่ อันนี้ L นะหน้า A นี่คือ L อันนี้คือ A ส่วนนี้คือ B A B L เนาะ อ่ะ งั้นตรงนี้ อาร์ หนึ่ง คือจุด A ไปถึงจุด Q อาร์ หนึ่ง เนาะ ดูรูปนี้ รูปที่หนึ่ง R A ไป Q งั้น A ไป Q ของตรงนี้ A ไป Q ของรูปที่สอง มันก็จะเท่ากับ R ของ L บวกกับ R เฉยๆ ที่มันมีในวงจร ใช่ไหม A ลากไป Q มี อาร์ แอล ตัวนี้กับ R ตัวนี้ ถ้าจะหา อาร์ สอง คือ A ไป P A ไป P เป็น อาร์ สอง ในรูปนี้ อาร์ สอง อยู่ตรงไหน A อยู่นี่ P อยู่นี่ แสดงมันคือ R ของ A นั่นเอง หา อาร์ สาม ก็คือจุด Q ไปจุด B งั้น Q ไป B คือ อาร์ เอส อันสุดท้าย อาร์ สี่ เนาะ P ไป B P ไป B ก็คือ R ของ อาร์ สี่ เนาะ ก็เท่ากับ R ของ B เล็ก โดยที่ L เล็ก A เล็ก B เล็กเนี่ยคือความยาว มันสอดคล้องกับตัวนี้เนาะ ยิ่งยาวความต้านทานยิ่งมาก งั้นจะหา อาร์ แอล อาร์ แอล หาได้ยังไงก็คือ rho L ส่วน A R A R A นี้ก็เป็น rho A เล็กส่วน A ใหญ่ อาร์ บี ก็จะเป็น rho B เล็กส่วน A ใหญ่ ตามนี้แทนค่าเข้าไป อ่ะ ทีนี้การนี้ของเรา เมื่อเราทำการหาค่า G ได้ ลองดูในตารางเนาะ เราจะสังเกตว่า เมื่อเราหาค่าตรงนี้ได้ มันก็จะมีอัตราส่วนระหว่าง อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ สาม ส่วน อาร์ สี่ หรือเขียนได้ว่า R L บวก R หารด้วย อาร์ เอ เท่ากับ อาร์ เอส ส่วนด้วย อาร์ บี ซึ่งตรงนี้เนาะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันเป็นค่าคงที่ตัว R ตัวเนี้ย ดังนั้นในการทดลองจริงๆเนี่ย ในการหากราฟตัวเนี้ยไอตัวบวกค่าคงที่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสนใจเนาะงั้น ตรงเนี้ยอาจารย์จะให้เป็น R เลย เป็น อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ย้อนกลับไปเป็น อาร์ หนึ่ง ซึ่ง อาร์ หนึ่ง มันเป็น ผลมาจาก อาร์ แอล เนาะให้เรารู้ไว้ว่ามันเป็นผลจาก อาร์ แอล ส่วน อาร์ เอ เนี่ย มันเท่ากับ rho A เล็กส่วน A ใหญ่ อาร์ บี ก็คือ rho B เล็กส่วน A ใหญ่ สังเกตว่ามันคือคูณและหารด้วย rho ส่วน A เหมือนกัน นั้นจะตัดกันไปเหลือแค่ A เล็ก ตัวเดียว เท่ากับ อาร์ เอส ส่วน B หรือเขียนได้ว่า อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ A ส่วน B คูณ อาร์ เอส เห็นไหมถ้าเรารู้ A รู้ B เราก็หา อาร์ หนึ่ง ได้ งั้นช่องนี้ ตัวนี้ อาร์ หนึ่ง นี้จะกลายเป็นแกน y ที่เราหาตัวนี้ เนื่องจากว่า อาร์ หนึ่ง มันคือ อาร์ แอล บวกด้วยค่าคงที่ งั้นไม่ต้องสนใจค่าคงที่เนาะ สนใจแค่ slope ของมันนั้น อ่ะ แทนที่จะเป็น อาร์ แอล เนาะ เป็น อาร์ หนึ่ง เพื่อให้ง่ายกับการคำนวณเนาะ ก็เป็นอัตราส่วนเราอ่ะเป็น กราฟระหว่าง อาร์ หนึ่ง กับ L เวลาเราพลอต การจะหา อาร์ หนึ่ง ได้ทำยังไง ก็ต้องมาทำการทดลองนี่เนาะ ดูว่า อันไหนที่ทำให้จุดไหนที่ทำให้กัลวานอมิเตอร์ของเราชี้ที่ศูนย์ พอชี้ที่ศูนย์เราก็จดตรงเนี้ยความยาวตรงเนี้ย ความยาวส่วนปลายนี้จนถึงจุด A เป็นตัว L ดูเลขดีๆเนาะ เอาด้านนี้ลบกัน ผลต่างของเลขสองตัวนี้ได้ L ผลต่างของเลขสองตัวนี้ได้ A และผลต่างของเลขสองตัวนี้ได้ B ก็คำนวณหา อาร์ หนึ่ง ได้ งั้นตรงนี้ถ้าจะให้ถูกเนาะ อาร์ หนึ่ง ถ้า L ถ้าตัวนี้มีค่ามากขึ้น ก็คือเราขยับออกไปทางนี้เนาะ ถ้า L มีค่ามากขึ้น อาร์ หนึ่ง ควรจะมีค่ามากขึ้นตาม อันนี้คือถูก แต่ถ้า มันไม่ มันลงแสดงว่ามันผิดเนาะ งั้นตรงนี้เราต้องจัดการทดลองดีๆ ทำให้มันถูก เพราะว่ามันก็จะมี error มีอะไรแล้ว แต่บางทีเราจับไม่แน่นเนี่ย เราจิ้มไปตรงไหนมันก็ศูนย์ แล้วเราก็จดค่าไปเรื่อยเนาะ งั้นอันนี้ไม่ได้ งั้นดูดีๆ มันจะต้องเลื่อนมาทางนี้เป็นบวก เลื่อนทางนี้เป็นลบอะไรเงี้ย แล้วก็มาหาตำแหน่งที่มันเป็นศูนย์จริงๆ มันถึงจะถูกต้องเนาะ แล้วจะได้ค่าที่ถ้า L มากขึ้น R ก็ต้องมากขึ้น อาร์ หนึ่ง ที่เราคำนวณช่องสุดท้ายอ่ะจะต้องมากขึ้น นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดการทดลองกัน สำหรับการจัดอุปกรณ์ในปฏิบัติการที่ห้าเนาะ เราจะเห็นว่าเราได้ตรงเนี้ย มันจะมีไม้เมตรอยู่ ส่วนตรงเนี้ยเป็นขดลวดที่เราจะหา ซึ่งขดลวดนี้ เดี๋ยวเราจะต้องหาเส้นผ่าศูนย์กลางโดยการเอาไมไมโครมิเตอร์ไอ้ที่โค้งๆเนาะมาหนีบตรงนี้ แล้วหาเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะอยู่ในหน้าที่สองของชีต ของที่เราจดตัวเนี้ย ซึ่งใครจะทำแลบตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาหา A หรือใครอยากหา A ก่อนก็ได้ งั้นตรงนี้เอาไมโครมิเตอร์มาหนีบเนาะวิธีอ่านน่าจะยังพอจำกันได้ อ่ะ งั้นตรงนี้กลับมาถ้าเราวัด A ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะคำนวณค่าแยกกัน งั้นตรงนี้เรามาดูว่าเราจะต่อวงจรยังไง อันนี้คือถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายเนี่ย จุด B ของเราจะไว้ให้มันชิดตรงนี้มากที่สุด ถ้าใครอยากได้ที่ศูนย์เนาะ ให้เรามาหนีบตรงนี้เลย หนีบตรงปลายนี้ แต่ถ้ามันหนีบไม่ได้ไม่เป็นไร เราเลื่อนมานี่ อ่ะ อย่างตรงนี้เนาะอาจารย์หนีบไว้ที่ ปลายตรงนี้แต่ว่าไม่สุดก็คือมันเป็นที่เลขหนึ่งหรือถ้าอ่านข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นเก้าสิบเก้าแล้วแต่เราจะเลือกใช้ตรงไหนเนาะ จากนั้นอีกด้านหนึ่งให้เรากำหนดค่าแล้วแต่ว่าค่าขั้วบวกเนี่ยเริ่มต้น เราจะเอาใกล้ก่อน แล้วค่อยย้ายไปไกลหรือไกลก่อนแล้วค่อยย้ายมาใกล้ แล้วแต่เนาะสมมุติอาจารย์เริ่มที่สัก อ่าแปดสิบ ยี่สิบแปดสิบตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือจุด A จุด B เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้ แกลวานอมิเตอร์ตรงนี้ เป็นจุด Q ตรงไหนก็ได้เนาะช่องพวกนี้มันเชื่อมกันอยู่สังเกตว่ามันเชื่อมกันอยู่งั้นเราจะไว้ตรงไหนก็ได้สมมุติอาจารย์ไว้ตรงกลางนี้ ขั้วลบหรือบวกก็ได้เนาะเพราะว่ามันแกว่งได้สองข้าง ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลื่อนดูว่าตรงไหนที่แกลวานอมิเตอร์เนี่ยมันชี้ที่ศูนย์นั้นเรายังไม่คีบนะตรงนี้ อ่ะอันนี้คือแกลวานอมิเตอร์ ทีนี้ก่อนที่เราจะต่อตัวนี้ ให้เราปรับไปที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดเลยนะห้ามเอาลงอย่างนี้เด็ดขาดห้ามเนาะอันนี้คือข้อห้ามของการใช้ตัวนี้ห้ามชี้ลง นั้นตรงนี้ ไว้ที่ศูนย์ทุกอันไว้ที่ศูนย์ เสร็จแล้วให้เรามาอ่านค่าบนไม้ของแต่ละกลุ่ม บนไม้ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีตัวต้านทานอยู่ตรงนี้ที่อาจารย์ชี้นี่เนาะอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ก็ดูของตัวเองแล้วกัน มุมเนี้ยมันจะมีตัวต้านทานเสียบอยู่ตัวต้านทานตรงนี้คือถ้าอย่างของอาจารย์เนี่ยมันคือสิบ อาจารย์อ่านได้สิบแต่ว่าบางไม้บางอันมันไม่ใช่สิบเนาะงั้นอ่านได้เท่าไหร่ให้เรามาปรับตัวนี้ให้เหมือนกัน โดยที่เรามาดูตัวคูณอย่างเช่นอันนี้คือคูณหนึ่งคูณสิบคูณร้อยแน่นอนอยากได้สิบก็ปรับคูณสิบเนี่ยขึ้นมาหนึ่งช่อง ที่เหลือเป็นศูนย์นะห้ามชี้ลงตรงกลาง ต้องชี้ที่ศูนย์ อ่ะพอเสร็จแล้วก็เสียบสายเข้าไป ต่อเข้ากับช่องนี้ ที่มันว่างตรงนี้เนาะแต่ตรงนี้ไม่มีที่เสียบใช่ไหมไม่เป็นไรเรามาเสียบตรงนี้แทน บางกลุ่มอาจจะมีตรงนี้ก็เสียบตรงนี้ได้เสียบตรงนี้ก็ได้หรือเสียบตรงนี้ก็ได้แต่ห้ามข้ามมาเสียบทางนี้เนาะเราสังเกตว่าจุด Q เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ระหว่างสองเส้นนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือการต่อวงจร เสร็จแล้วหน้าที่ของเราเมื่อกี้สายว่างๆใช่ไหมที่อาจารย์ยังไม่ให้คีบ ให้เรามาแตะบนบริเวณขดลวดระหว่าง A กับ B เส้นลวดนี่เนาะ แตะแล้วเลื่อนดู นี่ถ้าเราเลือกใช้ช่องใดช่องหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเลือกใช้คู่ไหนเนาะเราจะต้องใช้คู่นั้น อ่ะอันนี้อันนี้ยังแลบนี้ยังไม่เท่าไหร่แลบนี้มันจะใช้ที่เดิมนี่แหละ อ่ะนั้นอาจารย์มาเลื่อน เห็นไหมว่ามันไม่ตรงศูนย์ ถ้าเราเลื่อนมา เห็นไหมพอมาด้านนี้มันกลายเป็นอีกด้านหนึ่งละมันกลับด้านนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยเราจะต้องเลื่อนตรงนี้ จนกระทั่งมันชี้ที่ศูนย์ เห็นไหมชี้ที่ศูนย์ตรงนี้ อ่ะประมาณว่าศูนย์เนาะ ต้องช่วยกันดูนิดนึงอ่ะอันนี้ศูนย์ละ ศูนย์แล้วทำยังไง เรามาร์คค่าตรงนี้ไว้หนีบไว้ก็ได้ อ่ะปรับอีกหน่อยเนาะ อ่ะให้มันเป็นศูนย์ ตรงนี้ อยู่ที่สี่สิบสาม เลขสี่สิบสามหรือห้าสิบเจ็ดก็ได้แล้วแต่ใครจะอ่านเนาะ งั้นเรามาจดค่า A B และ L จำได้ไหม A B L จดยังไง ตรงนี้ ตรงปลายนี่เนาะ อันนี้คือ L อันนี้คือ A อันนี้คือ B งั้นเวลาเราทำเนี่ย ช่องแรก L คือตรงนี้ ตรงนี้จะเริ่มที่ศูนย์ เราก็อ่านเส้นบนนี้ ศูนย์จนถึงยี่สิบแสดงว่า L ของเราเนี่ยคือยี่สิบ ยี่สิบจนถึงห้าสิบเจ็ดห่างกันอยู่เท่าไหร่ก็เอาห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบเนาะ ก็คือ สามสิบเจ็ด ส่วน B เป็น ห้าสิบเจ็ด จนถึง เก้าสิบเก้า งั้นก็เอา เก้าสิบเก้า ลบ ห้าสิบเจ็ด ก็เป็น สี่สิบสอง ส่วน อาร์ เอส คือตัวนี้ที่เราหมุนเมื่อกี้ก็คือ สิบ โอห์ม อ่ะ งั้นช่องแรกก็ได้เป็นอย่างนี้ ยี่สิบ สามสิบเจ็ด สี่สิบสอง สิบ แล้วมาคำนวณหา อาร์ แอล A คือช่องนี้ B คือช่องนี้ อาร์ เอส คือช่องนี้เนาะ ก็ได้ อาร์ แอล ออกมา งั้นครั้งที่สอง ช่องที่สองเราจะทำยังไง ครั้งที่สองก็จาก ยี่สิบ เมื่อกี้อาจารย์ให้มันกว้างเนาะ อาจจะเลื่อนมาสัก ยี่สิบห้า สังเกตพอเลื่อนปุ๊บเข็มเป็นไง เข็มมันเบน เห็นไหมเข็มมันจะเบน แล้วหน้าที่ของเราคือเลื่อนเข็มไอตัวเนี้ย ให้เข็มมันลงที่ศูนย์อีกครั้ง งั้นลองเลื่อนดู ถ้าเลื่อนไปอย่างนี้เห็นไหมมันเกิน งั้นต้องย้อนกลับ อ่ะ พอเป็นศูนย์ก็อ่านเหมือนเดิม ทีนี้ค่า L ของเราแทนที่จะเป็น ยี่สิบ เนาะ เมื่อกี้อาจารย์เลื่อนไปไว้ที่ ยี่สิบห้า A ก็เอาตัวนี้ลบตัวนี้ได้เป็น A อันนี้ลบอันนี้ได้เป็น B ก็จดค่าไป ส่วน อาร์ เอส เป็น สิบ งั้นเราสามารถกำหนดค่า L ได้เลย อย่างเช่น ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ส่วน อาร์ เอส เท่าเดิมตลอดคือ สิบ อ่ะ อันนี้นะ แต่ระวัง อาร์ เอส เนาะ ต้องดูดีๆว่ากลุ่มเราอ่ะ สิบ จริงไหม ไม่ใช่ว่าทำตามอาจารย์หมดเนาะ เดี๋ยวมันจะผิด งั้นดูดีๆว่าตัวไม้ของเราเนี่ยมันเสียบอะไรไว้ อ่ะ งั้นตรงนี้ก็เราต้องหาสองช่องเนี้ยให้ได้ แล้วมาคำนวณช่องสุดท้าย แล้วเสร็จแล้วก็นำไปพอตกราฟ เหมือนบนกระดานเมื่อกี้เนาะ พอตกราฟให้เสร็จหา slope หา slope เสร็จ อันนี้คือหาเส้นผ่านศูนย์กลางตัว D จำได้เนาะบนกระดานตัว D เนี่ย หาเสร็จปุ๊บมาหา A คือพื้นที่หน้าตัดหายังไง เสร็จแล้วก็ได้ความชันออกมา ความชันเท่ากับ อ่ะ โล ความชันอยู่ข้างบนนี่เนาะ แล้วหาโล โลเท่ากับความชันคูณกับ A ดูหน่วยดีๆนะ A ต้องหน่วยเป็นเมตรกำลังสอง ตรงนี้ คำนวณให้ถูกต้อง อ่ะ ก็เริ่มทำการทดลองได้เลย